สวัสดีจ้า วันที่สองที่อยู่ไทยจ้า นอนไม่หลับจ้ะพี่น้องจ้า ยังไม่กินยาเออกินยานอนหลับไปเม็ดนึงนะ นอนไม่หลับจ้ามันยังปรับตัวไม่ได้ ตอนนี้ก็รอผล รอผลตรวจ ซี พี อาร์ อยู่จ้า ถ้าเกิดผลออกมาเป็นบวกเนี่ยก็คือไปต่อจ้า ไปต่อโรงพยาบาลนะ คิดว่าวันที่หนึ่งเราต้องทำนี่ วันที่สองทำนี่ ทำนี่ ทำนี่ ที่เราแพลนไว้นะคะ มันก็จะล่มสลายใช่ไหมคะไหมก็ยัง สลึมสลือนอนไม่หลับจ้านอนไม่หลับ <laughs> นี่ก็เก็บของจ้ะ เก็บของเตรียมไว้ <laughs> เผื่อผลออกมาเป็นลบนะคะ จะได้กลับบ้านเลย จะได้บอกหลานมารับทันทีเลยจ้ะ เกือบแปดโมงที่ฝรั่งเศสก็เท่าไหร่ตีสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดประมาณตีสองจ้ะ ประมาณตีสองที่นู่นยังไม่ ยังไม่ยังหลับปุ้ยอยู่เลยตีสองที่ฝรั่งเศส ผลออกแล้วจ้ะพี่น้องจ้าผลออกแล้วผลออกมาเป็นลบจ้าอีดีใจดีใจดีใจสาธุสาธุสาธุพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ยังไม่ดีใจยังไม่ดีใจยังไม่ขอบคุณพี่น้องจ้าขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ยายไหมได้ผ่าน โรคภัยไข้เจ็บมาได้นะคะขอบคุณค่ะอุ้ยยายไหมจะร้องไห้ ตอนนี้กำลังนั่งรอหลานอยู่จ้าเดี๋ยวหลานขับรถมารับที่หน้าโรงแรม พี่สะใภ้นะคะส่งข้อความมาบอกยายไหมว่า วันนี้ทางสบคจะมีประกาศรอประมาณช่วงเย็นนะจ๊ะว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากน้อยแค่ไหนเพราะว่า ยายไหมมีอะไรสำคัญสำคัญต้องทำหลายอย่าง ถ้าเกิดว่าเขาห้ามออกนอกพื้นที่หรือว่าห้ามไปไหนไกลๆคือธุระของยายไหมที่จะทำก็คือถูกยกเลิกไปเลยค่ะหวังว่าคงไม่มีประกาศอะไรประมาณนี้นะคะพี่น้องค่ะนี่พี่สาวจ้าป้าเทียม ป้าเทียมกับเอ่อหลานหลานชายมารับจ้า ระวังรถระวังรถ หลานชายบอกว่าจะพาไปกินส้มตำน้ำดำๆจ้า <laughs> จ้าเห็นไหมทางร้านมีเจลล้างมือให้อย่างดีเลยเห็นไหมคะ ป้าเทียมเจ้าตกฉาก ขอบคุณค่ะ มาห้างแขก เขาเรียกว่าตำนี่อย่างมีปู เขาเรียกปูอะไร กามปูปูสดตัวเนี่ย มีหอยแครง นี่บอกร้านไปซื้อนี่เพิ่มจ้ะ ได้ปะ
อืมอืมเดี๋ยวขอให้นะ
ซื้อมาเลยซื้อมานี่จ้ะสั่งเขามาเพิ่ม น่ากินอยู่ มาจ้าแซ่บๆนัวๆมีกุ้งสดด้วย
ตกต้มแซ่บ ที่ที่มีเอ่อกฐิน
มีกระถินขายไหมคะ
ขาย อ๋อ
ร้านส้มตำร้านนี้ไม่ผิดหวังจ้ะพี่น้องจ๋า อร่อยก็คืออร่อยจ้ะชื่อร้านอะไรนะ ตะ
เจ๊ไก่เจ๊ไก่ดอนเมือง
เจ๊ไก่เจ๊ไก่ดอนเมืองนะคะ แซ่บเวอร์สามารถแวะมาทานได้มีต้มแซ่บ แซ่บพี่ดีจ้ะ ตำปูม้า แซ่บนะ
อืม
สุดยอดเลย
เขาขายไงขายไอ้น้ำปลาร้าไงชื่ออะไร
แนะนำปลาร้าบอกของเพื่อนบอก
อืม
ซื้อไปบ่เฮ้า ซื้อไปบ่น้ำปลาร้ามั้ง โอ้ยอากาศร้อนอากาศร้อนจ้า ไอศครีมมีไส้อะไรบ้างคะ คุณป้ามาขายนี่ทุกวันเหรอคะ
ก็มาทุกวันกลางวันถ้าคนไม่มีป้าก็จะเลาะตามบ้าน
อ๋อส่วนมากจะเป็นลูกค้าของร้านส้มตำใช่ไหมคะ
จ้า
อ๋อ ไส้สังขยา เดี๋ยวอุดหนุนคุณป้าไส้สังขยาสักสามอัน
อ๋อจ้า จ้า
นะคะ
หมุน
โอ้ได้ล้นถ้วยเลยป้าเท่าไหร่คะถ้วยเนี้ย
วันนี้ยี่สิบจ้า
อ๋อ
แล้วช้อน
นี่ น่ากินน่ากินแล้วชิมจ้ะชิมชิม
ต้องต้นตำรับเขาอร่อย
อืม
อร่อยไหมถ้าเสาร์อาทิตย์ป้าจะอยู่ทั้งวัน ไม่ใช่เสาร์อาทิตย์จะอยู่แค่ตอนบ่ายก็กลับแล้ว ไม่มีคนตั้งหรอก
นี่จ้ะ ตัวแม่ปฏิบัติธรรมเลยเพิ่งออกมาจากวัดมันมาจ้ะ หอบบุญมาให้แบบอย่างเยอะ เจะเลื่อนจะเลื่อน จ้า
ลำลำเรื่อย
อ้าวแหนมไปไหน
อย่าง
แหนมไปไหน
แหนมไปไหนแหนมห่อแล้วเหรอ
ยังก่อน
แหนมแหนม
อ๋อ
โอ้
เอาไปแล้วแล้วมันยัง อ้าว พอเรียบร้อยแล้ว
อยู่พี่น้อง
โอ้สมพ่อหาพ่อพ่อ
ป้าเทียม ป้าเทียมแกเป็นคนแบบเออเขาเรียกว่าไงนะ เสียดายของแต่แกก็ห่อ ห่อ เอาแหนมหมูใส่ไปด้วยเราก็เขาก็ถามว่าแหนมอยู่ไหนแหนมห่อ
อืม
ดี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 เห็นไหมกำลังห่ออยู่ในใจเห็นไหมดีมากดีมาก ห่อไป เราจะซื้อกระเป๋าใหญ่ให้ไหม ตอนนี้กินข้าวอิ่มแล้วจ้ากำลังจะตามหา ผลไม้มีหนาม <laughs> เจอแล้วผลไม้ที่ข้าพเจ้าคู่ควร จ้าดูซิดูซิ ลูกเบลอลูกเบลอหายาก
โปรโมทให้ด้วยนะพี่นะถ้าอร่อย
โปรโมทร้านอะไรคะเนี่ยดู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  ร้านอะไร ไม่เชื่อ พ่อค้าบอกโปรโมทให้หน่อย
ตรงข้าม
ตรงข้ามโมโนยี่สิบเก้า
ตรงข้ามโมโนยี่สิบเก้าขายทุเรียนนะคะ แวะมาชิมได้
แซ่บเวอร์แซ่บเวอร์
การันตีจ้ะหวานมัน พี่กับน้องจ้ะเหมือนกันไหมหน้าผาก หน้าผากเหมือนกัน หน้าผากเหมือนกันพี่กับน้อง เอาหน้าสิเอาไปเข้าตู้เย็นเย็นๆก้อนก็ได้มันจะค่อยสิแซ่บ กลับมาถึงบ้านแล้ว นี่เราหอยอ้นต้นยันเต้นที่ ที่ลังเอาถุงไปฟอมเด้อเอาถุงไปใส่พร้อม อืมเอาไปเข้าตู้เย็นกินเย็นๆเฮ้า แม่จะมาอยู่กับร้านจ้ะ วันนี้ กะว่าจะแวะมาทำบัตรประชาชนที่ อำเภอเมืองอ่าปทุมธานีจ้ะ ทีนี้เขาบอกว่าคิวเต็มให้มาใหม่วันจันทร์ ยายไหมก็เลยจะลองไป ตรงนู่นดูจ้ะ ว่าจะมีคิวไหม จำเป็นต้องใช้บัตรประชาชนในการไปถอนเงินนะจ๊ะ ถ้างั้นไม่มีเงินมาออกมาใช้เลยจ้ะ <laughs> วันนี้ไปตลาดสดนะคะมาซื้อหอยแครง ตลาดสดขานเพชรปทุมนะคะ โอ้ยายไหมได้หอยแครงตัวใหญ่แล้วนะคะ ดูสดๆตัวใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่า
หกสิบบาทนี่สองอันร้อยได้เลยนะ อันนี้สองอันร้อยยี่สิบได้เลยนะเบอร์เจ็ดสิบตัวใหญ่
แล้วก็ตำนัว
ตำเอาใส่แกงอันไหนเอาใส่แกงคะ
ใส่แกงได้เหมือนกัน
ได้หมดเลยเหรอ
ใช่มันแล้วแต่ชอบมันใส่
เออตามหาสตอจ้ะพี่น้องจ๋า เราไปดูสตอก่อนไปถ้าไม่มีเราก็เอาผักขาไปก็ได้ โอ้ยผัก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  พี่น้องกองไป มันจะแซ่บแท้ เอามะเขือน้ำจ้า โอ้ยสะออนเด้ อ่ะมะเขือ กัดเปาะกัดเปาะ อ่ะเอาไว้อ่ะเอากำหนึ่งค่ะ
เอาผสมเลย
สิบบาทค่ะท่านผู้ชมค่ะ ถูกสิบบาทถูกมาก
มันถ้ามัน
ค่ะ
ต้องขายให้หมดภายในวันเดียว
ถูกมากถูกมากถูกมาก นี่จ้ะขอบคุณนะคะ
ค่ะ
มะเขือถุงละสิบบาท ถูกมาก พี่น้องป้องปาย คิดถึงคนทางไกลคนแดนไกลเมืองนอกเมืองนานะคะ คิดถึงคิดถึง น่าจะมีโทรศัพท์แบบยื่นไปให้กันได้นะคะ อยากได้อะไรก็จะหยิบฝากไปให้ไปให้กันได้นี่มันมากอก หวดหวดหวด ได้หวดอ่ะ ใบละสี่สิบห้าบาท เอาใส่ในกระเป๋ากลับฝรั่งเศส อุ้ยใบละยี่สิบห้าบาท น้องจ๊ะ ถูกมันได้ฟรีเลย ค่ะ ค่ะ
จะกลับเมืองไทย
ค่ะ
ติดตามอยู่ตามอยู่
กลับแล้วค่ะขอบคุณมากค่ะ เจอหวด
ได้ไหมเออ
เจอหวด เจอหวด
ขนลุก ตามอยู่เมื่อกี่วันที่บอกจะกลับเมืองไทยมาทำธุระ
ค่ะค่ะ กลับแล้วพอดี
ไม่ได้เอามาเอาอะไรที่ลามาด้วย
อ๋อ ไม่ได้เอามาค่ะ
เฮ้ย
ขายอะไรคะเนี่ย ขนมเหรอ
เออเครื่องครัว
อ๋อ เครื่องครัว
อุ้ย
ร้านเดียวกันป่ะเนี่ย
ขอถ่ายรูปหน่อย
อ๋อ
ติดตามอยู่ตัวจริงตัวตัวนิดเดียวว่ะ
อ๋อ
ขอถ่ายรูปแป๊บนึงขอเวลาหน่อยจ้ะ
ค่ะ หน้าก็มันๆค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะไม่ไม่อันนี้คิดตังค์ด้วยนะคะเนี่ย พอแล้วพอแล้วเจอแล้วจ้าพอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ดู เดี๋ยวค่อยกลับมาซื้อ
แล้วไม่อีกใช่ไหม
หอยก็มีนะหอย
เก็บแกแล้วใส่ตู้เย็นได้ตัวหอยโลละร้อยบาทนี้แล้วก็มีหอยเชอรี่ทางนี้
หอยหอยก็ สตอ <laughs> ซื้อไปสองพวงก่อนจะพวงละห้าสิบบาทสองพวงก็หนึ่งร้อยบาทพอดี แล้ว ถ้าเกิดว่ามันหมดแล้วก็แวะมาซื้อใหม่ ไม่เป็นไร เพราะว่าไม่ไกลจากบ้านหลานนะจ๊ะ มาปลาเทียมเนาะ จ้ะ พร้อมรับประทานจ้า
เอาอย่างนี้
แซ่บบ่ซิมึงไปเขียวแซ่บบ่
แค่นี้เนี่ย
เอาอะจังไหนเอา
ต้องไปกันแล้ว ตอบหนูขนาดนี้
เรื่องนี้บ่งามบ่
อืมสิบงาม
อืม ซุปหน่อไม้หอมๆพร้อมเสิร์ฟจ้า จ้าเรียกท่านผู้ชมมารับประทานอาหารด้วยกัน
ทานอาหารด้วยกันจ้า อะไร
กินฮอตอีเมียเนาะ
เด้อพี่น้องเด้อ กินข้าว กินข้าวกินน้ำ
กุ้งย่างพอดีพอดี กลับมาไทยเที่ยวนี้ นึกว่าจะไม่ได้กินแล้วจะสตอกับทุเรียน มีเสย ดีใจว่าสัน ปานถูกหวยลอตเตอรี่เนาะ โอ้ยผักอีเลิศ ซุปหน่อไม้ กับผักอีเลิศผักอีเลิศภาษาไทยฟังเลยก่อน ใบชะพูนวะ
อืม
แซ่บบ่เข้ากันเนาะ
เดี๋ยวอืมกินไปพูด
เอาแม่เอาแม่ ซุปหน่อไม้เนาะ ยำเลือดยำเลือด อ่ะ หักเอาก็ได้
มันก็รู้เป็นก้อนแบบนี้เลย มันหลายอย่าง
นี่กุ้งย่างกับกินข้าวต้มเนาะ ซุปหน่อไม้แซ่บเนาะ ผักเยอะแยะมากมายพวกหัวจะซื้ออีหยังก่อน ผักหลายเนาะสะออน อยู่เมืองนอกนะก็หากินยากแท้
ที่บ้านมือครับ ที่บ้านยังไงครับ ผักปลอดสารพิษนั่น ผักหวานละเสียงมือสารพิษ
กุ้งตัวเบลอเบล่า หน้าอุตส่าห์หางท้องไว้ หางท้องไว้ไม่ซื้อที่กุ้งที่คาฟูกินช่วงคริสต์มาส <laughs> จะมากินที่เมืองไทยจ้ะเพราะมันสดดี สดแล้วก็ ราคาก็ไม่ค่อยแพง อ่ะ แค่ไหน
ถ้ามันไม่ตายกินถุงว่ามันเลย แม่ถุงว่ามันเนี่ยพี่น้องเลย ถุงว่า
ส้มวัวแม่มีอะไรทำมาให้จ้ะ เป็นส้มวัวหรือเขา หรือเขาต้มข้นไม่ใหญ่แท้ แม่ไม่อะไรเตรียมมาให้ลูกๆจ้ะพี่น้องจ๋า กินของเราแน่เห็นมาก็ได้ป๊า
จบไปเลย
ด ห่อละห้าร้อยกรัม พี่น้องจ๋าถ้าเอาไปขายนี่ขาดทุนแย่เลย สมงัวยายวิไล
ไม่สูงไป
ซิมกัน เดี๋ยว กินหมดเลย พรุ่งนี้ไปซื้อใหม่
มันมีอะไร
อ่าง อ่างออก
มัน อืม กำลังพอดีพอดี
นะ สิ
แซ่บอืมด้วยนี่ด้วยเดียวกัน ว่าสุกหลาย เอาปะ
อันนี้ก็สูงหลายเลย
เนี่ยเนี่ยพอดีมันยังคำว่าหวานหลาย
อืม
พอดีเนาะ
อืมครับ
อืม
อืม
ย่ากินได้
อืมจำนี่แหละมันจังบ่เป็นเบาหวาน
อืม
ย่ากินได้บ่หลายเป็นหยังเพราะว่า ความดัน
อืม วันนี้ไปทำบัตรประชาชนจ้ะ ไปเปิดบัญชีด้วย ตอนแรกเอ่อกะว่าจะไปทำบัตรประชาชนที่ อำเภอเมืองปทุมธานี แต่ว่าต้องจองคิวจ้ะคนเยอะ เขาให้มาทำวันจันทร์ วันศุกร์คนเยอะมากเลย ทีนี้ก็เลยลองไปที่อำเภอ ปากเกร็ด อำเภอปากเกร็ดเขาทำให้ทันทีเลยจ้ะ คนไม่เยอะคนไม่เยอะเท่าไหร่ทำแป๊บเดียวค่าบัตรเสียร้อยหนึ่งจ้ะ แป๊บเดียวทำเร็วมากอิ่มเป้เลยจ้ะพี่น้องจ้ะ อ้วนทีนี้แหละยังไหม เมืองไทยนี่ของกินเยอะแยะมากมาย ไม่รู้จะกินอันไหนก่อนอันไหนหลังจ้ะ เราโชคดีมากๆเลยมีอาหารไทยที่แบบว่า มีให้ซื้อตลอดเวลา ขอบคุณที่เป็นกำลังใจนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ